ก็จะมาพูดถึงเรื่องสวัสดิการความช่วยเหลือที่นี่นะคะ คือโควิดครั้งที่1รู้สึกว่าร้านค้า ร้านนวดจะปิดไปสักประมาณ 3-4 เดือนนะคะ คือความช่วยเหลือก็ คือถ้าคุณเงินเดือน คือเขาก็จะช่วย 70% นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาก็จะช่วยประมาณ 60-70% ค่ะ คือคุณปิดร้าน 3 เดือนเนี่ย ถ้าคุณมีร้านนวดหรือว่าร้านอาหารเนี่ย ก็จะมี เงินเหมือนประกันสังคมบ้านเราอะค่ะ ช่วยเหลือ รอบแรกรู้สึกว่าจะปิดไป 3-4 เดือนนะคะ ค่ะ แล้วก็มีโควิดรอบ2 ก็สั่งประกาศให้ปิดอีกนะคะ ก็ยังได้ ก็ยังดีที่รัฐบาลได้ช่วยเหลือ อย่างร้านนวดเนี่ยเขาก็จะช่วยออกค่าเช่าร้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าตกงาน แล้วแต่ว่าคุณ มีรายจ่ายอะไรมั่งที่จะต้อง ใช้จ่าย เขาก็จะดู เขาก็จะตรวจสอบ อันนี้ก็เป็น ผลดีค่ะ แต่ก็คือได้ข่าวมาว่า ถ้าเกิดว่า ปีต่อไปถ้าเกิดจะต้องมีการปิด กิจการอีกนะคะ คือความช่วยเหลืออาจจะ ช่วยได้ไม่มาก หรืออาจจะไม่ได้ช่วยเหลือ นะคะ ก็ต้องมานั่งฟังกันอีกทีค่ะว่าจะเป็นยังไง ดิฉันก็นำเรื่องเอามาพูดเท่าที่พอได้รับรู้มานะคะ ถ้าใครที่ มีความรู้เพิ่มเติมมามากฝ่านี้นะคะ ก็ เขียนมาคอมเมนต์ เขียนมาพูดคุยให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันนะคะ สำหรับความช่วยเหลือครั้งต่อไปถ้าเกิดว่ามีการ ที่จะต้องสั่งปิดร้านหรือว่า จะต้องหยุดงานนะคะ ตอนนี้บริษัทเพื่อนดิฉันก็ ทำงานอาทิตย์หยุด1อาทิตย์นะคะ บริษัทรถยนต์นะคะ คือ เขาเรียกว่า Kurzarbeit นะคะ ทำงานแบบว่าอาทิตย์นี้ทำ อาทิตย์หน้าไม่มีงานทำประมาณนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆก็ สู้ๆกันไปกับโควิด ดิฉันก็คิดว่า ถ้าโควิดมัน ยืดยาวไปมากกว่านี้ โอ้ กี่ปี กี่ปี กี่เดือน เท่าไหร่ โรคโควิดจะหายไป คือ ดิฉันมองว่า เมื่อก่อนนี้เคยกลัวที่จะแบบ คนที่อยู่ไกล ต่างถิ่นนะคะ คือไม่รู้จะคิดเหมือนดิฉันหรือเปล่า ตอนแรกดิฉัน กลัวไปเกือบ1 เดือนนะ กลัวจะเป็นโควิด กลัว ตาย กลัวไม่ได้กลับไปเห็นหน้าพ่อแม่ กลัวไม่ได้กลับไปเห็นลูก ถ้าเราอยู่ ใกล้ใกล้กัน อยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ไม่คิดอะไรมาก ถ้าจะตายก็คิดว่า ตายอยู่กับลูก ตายอยู่กับครอบครัว ตอนแรกนะคะ ตอนที่เป็นใหม่ๆ ตอนนี้ดิฉันก็ ไม่มีความกลัวนั้นแล้วค่ะ เพราะว่า ดิฉันนี่ใส่ ถุงมือ ล้างมือ ใส่หน้ากาก เข้าห้องน้ำก็ต้อง มีกระดาษไปเช็ดก่อนนะคะ ที่จะนั่ง คือป้องกันทุกวิถีทาง เพราะว่าความที่เรากลัวมาก แต่ตอนนี้ก็คือระวังตัวเหมือนเดิม แต่ก็ ความกลัวนั้นก็หายไปนะคะ คือคนเราถ้า ถึงเวลาก็ต้องไปทุกคนนะคะ ก็คือจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็มีเพื่อนๆของดิฉันนะคะ ช่วงโควิดที่กลับมารอบ2ค่ะ เพื่อนที่สนิท เพื่อนที่รู้จักกันนะคะ ก็เป็นโควิดเหมือนกัน หลายคนค่ะ คนไทย รอบแรกไม่มีคนไทยค่ะ รอบแรกเป็นพวก ประเทศอเมริกากับประเทศ อิตาลี ทางนู้นนะคะ ที่ติดกันเยอะ แล้วก็ตายกันเยอะ ค่ะ มารอบ2นี่ที่ประเทศที่ดิฉันอยู่เนี่ย รู้สึกว่าคือได้ข่าว คนใกล้ตัวเป็น ก็รุ่นเดียวคราวเดียวกับดิฉันนะคะ ก็ถามถึงอาการเขา เขาก็เหมือน เขาบอกว่าเขาเหมือนเป็นหวัดธรรมดา ก็จะมีอาการแบบเหนื่อย เขาก็จะดื่มน้ำขิงเยอะๆนะคะ บางคนกลัวดื่มน้ำขิงจนแบบว่าร้อนมาก ดื่มจนปวดท้องนะคะ คือไปเจ็บท้อง แต่คือกลัวที่ว่า อยากทำให้ร่างกายอบอุ่น ดื่มน้ำขิงมากเกินไป แต่เขาก็บอกอาการก็คือ เหมือนเป็นโรคหวัดธรรมดา จะมีมาหน่อยมากกว่าหน่อยก็คืออาการเหนื่อย แล้วทุกวันนี้ก็หายค่ะ เพื่อนบางคนก็ เป็น แต่ว่าสามีไม่เป็นค่ะ มีอีกครอบครัวหนึ่งสามีเป็น เมียกับลูก ลูกก็ 5-6 ขวบ ลูกกับเมียไม่เป็นค่ะ อยู่บ้านเดียวกัน มันก็แล้วแต่ภูมิต้านทานของแต่ละคนนะคะ ดิฉันว่า นะคะ มาพูดถึงโควิดกันนะคะ ถ้าเกิดมีการจะต้องปิด กัน ตลอดไปอยู่อย่างนี้ ปิดปิดเปิดเปิด เศรษฐกิจงานก็ไม่เดิน ส่วนตัวดิฉันก็คิดว่า โควิด สำหรับฉัน ดิฉันนะตอนนี้ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นโรคไข้หวัด อย่างหนึ่งนะคะ คือถ้าเกิดว่าต้องมานั่งปิด นู่นปิดนี่แล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ย คือ จะทำยังไงกันคะ คนที่ตกงานเศรษฐกิจก็จะแย่ บ้านเมืองก็ไม่พัฒนา ก็ขอให้วัคซีนนะคะ ภาวนาให้วัคซีนที่เราฉีดมาเนี่ย ป้องกันได้ 100% ค่ะ คนที่ฉีดแล้วก็จะไม่ติดหรือว่า ไม่แพ้เชื้อ ไม่แพ้ ไม่แพ้ แพร่เชื้อค่ะ ถ้าเกิดยังต้องมานั่งปิดเมืองปิดกันอย่างนี้เศรษฐกิจแย่แล้วคนที่ นึกไม่ออกเลยนะคะว่า คนที่เขาตกงานแล้วก็ นะคะ จะทำยังไงกัน ต่อไป บางทีดิฉันก็มองว่ามันน่าจะ ปล่อยให้มันเป็น อาจจะคิดไม่ถูกนะคะ อาจจะพูดไม่ถูก คือถ้าจะพูดว่า ปล่อยให้มันเป็น เหมือนโรคไข้หวัดใหญ่ธรรมดา ไม่งั้นเศรษฐกิจก็จะพัง แต่พูดไปเหมือนก็จะเป็นห่วงเศรษฐกิจมากกว่าชีวิตคน อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ มันก็แค่มาบรรยายความรู้สึก นะคะ กับเรื่องโควิด